ถือว่าเป็นข่าวดีในวงการการท่องเที่ยวไทยนะคะ เมื่อประเทศไทยของเราถูกจัดอันดับให้เป็นประเทศที่ปลอดภัยไร้กังวลจากสหรัฐอเมริกาใส่มีเรื่องเล่าเอาเรื่องนี้มาฝากกันค่ะท่ามกลางกระแสข่าวว่าช่วงนี้การท่องเที่ยวซบเซานะคะ บวกกับเป็นช่วง low season ด้วย ตัวเลขนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยก็หดหายไปเยอะเลย แต่ก็ยังมีข่าวดีมาให้ได้ชื่นใจกันบ้างนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณสรวงศ์เทียนทองออกมาเปิดเผยค่ะว่าสหรัฐอเมริกาได้ประกาศจัดให้ประเทศไทยอยู่ในกลุ่มประเทศที่ปลอดภัยมีความเสี่ยงต่ำสุดในการมาท่องเที่ยวค่ะ นี่เป็นประกาศจากกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เขามีการปรับระดับการเตือนการเดินทางค่ะ เขาประกาศออกมาเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมา เขาประกาศให้ประเทศไทยของเราเนี่ยอยู่ในเลเวล 1 เลยนะคะ ซึ่งก็หมายถึงระดับความเสี่ยงต่ำที่สุด หมายความว่านักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินทางเข้าออกประเทศไทยได้อย่างมั่นใจปลอดภัยแล้วก็ไร้กังวล ประเทศไทยเราเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ถูกจัดอันดับอยู่ในเลเวล 1 นะคะ ก็อย่างเช่น ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย แคนาดา แล้วก็สิงคโปร์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกด้วยนะคะว่าอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยค่ะ เป็นสัญญาณบวกอย่างยิ่งต่อความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยรวม โดยเฉพาะตลาดนักท่องเที่ยวชาวสหรัฐนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูง แล้วก็นิยมการเดินทางเชิงคุณภาพ ทางด้านรัฐบาลเองโดยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาแถลงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ บอกว่าการที่ไทยเราเนี่ยได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในระดับปลอดภัยที่สุดจากสหรัฐ ไม่เพียงสะท้อนภาพลักษณ์ที่ดีทางด้านความมั่นคง แล้วก็ความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวเท่านั้นค่ะ แต่ว่าจะส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจการท่องเที่ยวโดยรวมด้วย ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหารบริการต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมีแนวโน้มฟื้นตัวเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง สามารถสร้างงานสร้างรายได้ แล้วก็กระจายความเจริญสู่ชุมชนทั่วประเทศได้ค่ะ แม้ว่าจะไม่ใช่ทั้งหมดทุกพื้นที่ของประเทศไทยที่อยู่ในเลเวล 1 อย่างเช่นในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยก็ยังอยู่ในเลเวล 2 อยู่ แต่ภาพรวมเมืองท่องเที่ยวหลักๆ เมืองท่องเที่ยวใหญ่ อย่างกรุงเทพ เชียงใหม่ ภูเก็ต แล้วก็พัทยา ก็ยังอยู่ในระดับที่ปลอดภัย แล้วก็ได้มาตรฐานสากลค่ะ นอกจากนี้รัฐบาลยังบอกด้วยนะคะว่ายังมีความพยายามในการต้อนรับนักท่องเที่ยว แล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวหรือว่า Tourist Assistance Center หรือ TAC ขึ้นมา กองทุนช่วยเหลือเยียวยานักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะ แล้วก็ยังมีศาลแผนกคดีนักท่องเที่ยว เพื่อช่วยอำนวยความยุติธรรมอย่างเป็นระบบด้วย นอกจากนี้รัฐบาลก็ยังขอบคุณไปยังประชาชนด้วยนะคะ ที่ร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดี สร้างความมั่นคง ปลอดภัยมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยของเรา แล้วก็ตอกย้ำว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวระดับสากลจริงๆส่วนตัวก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่าถ้านักท่องเที่ยวดีมีคุณภาพ เข้ามาเที่ยวในบ้านเราอย่างเคารพกฎเกณฑ์เคารพกฎหมายเคารพวัฒนธรรมของเรา ยังไงซะคนไทยเราก็พร้อมที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีรอต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว ส่วนคลิปหน้าใส่มีเรื่องเล่าจะเอาเรื่องอะไรมาฝากกันอีกฝากติดตามกับสืบจากข่าวค่ะ